การทำงานที่ยุ่งของอิงซึ่งอิงยินดีนะคะก็มีการทำความเข้าใจกับคนในครอบครัวเสมอพอดีช่วงลูกปิดเทอมและอิงก็คิดว่าการไปใช้เวลากับครอบครัวตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีนะคะแล้วงานก็ออกมาดียิ่งใหญ่อิงก็ support ทุกทางที่อิง support ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของดราม่าต่างๆเนี่ยอิงก็อยากจะขอนะคะเรื่อง hate speech ต่างๆนะคะคืออิงคิดว่าทุกๆคนผู้หญิงทุกๆคนนะคะก็คงทราบดีว่า เราเองผู้หญิงที่ทำงานด้วยเนาะก็ทราบดีว่าบางทีการแบ่งเวลามันไม่ได้แบ่งได้ดีทุกวันหรอกใช่ไหมคะแต่มันมีวันไหนที่เราสามารถจะทำมันให้ได้ดีแล้วเนี่ยก็ขอความเข้าใจด้วยนะคะว่า ใจดีกันนิดนึงนะคะคือการทำงานนี่มันก็ ต้องทำงานแล้วก็ต้องเติมพลังไปด้วยนะคะพลังของอิงก็คือครอบครัวเพราะฉะนั้นอิงคิดว่าจะดราม่าอะไรก็ อิงก็จะรับฟังนะคะซึ่งอิงคิดว่าเมื่อมันถึงหน้าที่ของอิงอิงทำเต็มที่แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนก็ตามค่ะ